ฮึบ ลง เฮ้ยไฟมัน สวัสดีครับผมมายเมทเนทครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาจากช่องอะไรครับ The Snack ครับผม
The Snack ครับผม
เออตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปทำอาหารในช่อง The Snack อย่าลืมไปติดตามที่ช่องเขานะครับแต่ขณะที่เรารออาหารเรามาเล่นเกมเดี๋ยวมาฝั่งนี้
Yes มา
ทำหน่อยทำหน่อย
ว่าไงครับ
เล่นเล่น TikTok ไหม
ฮะ
ตีกอล์ฟ
เออช่างมัน
อ๋อ
เล่น TikTok ไหมครับบอล
TikTok เล่น
อ่า
อ่า TikTok
วันนี้ผมมีผมเล่น TikTok ตอนเช้าแล้วผมเจอสองคลิปที่ผมผมดูแล้วว่าเฮ้ย มันทำได้เลยเหรอ
Stop. What the hell are you talking about? Get my pretty name out of your mouth.
TikTok มันทำได้อยู่แล้วถ้าคนเล่นได้เราก็ต้องเล่นได้
อ่า วันนี้เราจะพิสูจน์ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าคือคนนึงรับก่อนปุ๊บแล้วมันจะลงถึงเท้านะ
กระเด้งก็ปล่อยเท้า
แค่นั้น
ไอ้มันเหมือนง่ายนะ
ใช่มันเหมือนง่ายแต่ผมอยากรู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า มามามา
ไม่เขาต้องใช้คนน้ำหนักเบาๆเปล่า
ก็คือว่าสมมติสมมติผมมาผมมาก่อนแบบนี้นะ
อ่ะ อ่ะ
แล้วเราต้องลงมาลงมาฝั่ง
อ่า
อ่ะ
ขวา
อ่ะทางขวา
แล้วพอ คิดว่ามันขวาทุกครั้งเลยนะ
อย่าง อ่าฮะ
อ่าไปขวา
อ่ะคำถามแรกรับผมไว้หรือเปล่าแต่เคลียร์มาฝั่งนี้ดีกว่าพร้อมไหม
พร้อม
หนึ่งสองสาม อันนั้นคือแกล้งอยู่ยังไง
นี่กูยืนดีๆแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ได้พยายามแกล้งนะผมอยากลองทำจริงๆเออมามามา
อ่ะให้เนทให้เนทอยู่ก่อนแล้วพี่โอเข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยนับสามแล้วเมื่อกี้
แต่พอขึ้นนะมันต้องลงทันทีลงไปเรื่อยๆ
อ่าฮะเมื่อกี้เขาจับยังไงเขาจับตัวเลยใช่ไหม
ใช่
มาช้าๆก่อน
อ่ะ
ดูจับตัวประมาณนี้แล้วผมก็จับพี่
ช้าๆอย่างนี้ อ่า
แต่คุณต้องยกขาขึ้นเพื่อว่าเราจะได้ลง
อ่า
โอเค
อยากอยากเกิด
หัวจะแตกไหมเนี่ย
ไม่แตก
ไม่แตกถ้าแตกก็เรียกรถบาง
นี่แหละเราเรามีพื้นนิ่มไง
อ๋อ
อ่าแต่ตอนลงลงตรงนู้น
พร้อม ถ้างั้นขยับมาข้างหน้า
มาพร้อม
โอเค
หนึ่งสองไป
ต้อง
ไอ้เหี้ย
กระโดดขึ้นก่อนรอบแรก
อ๋อ
เอาขาขึ้นเพื่อว่าเราจะได้กระโดดลง
อ๋อ
เมื่อกี้คุณไม่ได้ยกขาขึ้น
เออ
อ๋อเออว่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่ไม่
เราต้องทำให้ได้สักสามรอบนะดิ่งดิ่งดิ่งสามรอบ
กูเริ่มเจ็บตัวแล้วเมื่อกี้
ไม่ไม่เราต้องรู้หลักก่อนถ้ารู้หลักมันจะง่ายไงตอน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี้เราไม่รู้หลัก
มา
ยกขาขึ้นหมดนะ
อ่า
กระโดดเลยกระโดดทั้งตัวเลย
พร้อม
ยกขาขึ้นก่อน
เอามาเลย
หนึ่งสองไป
โดด โดด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้มันยาก หนึ่งสองสาม ฮึบ ลง
ไอ้เหี้ยมันออกมาเป็นท่าวะ
โอ้ยยาก
เฮ้ยมันออกมาเป็นท่าป่ะเมื่อกี้
ไม่ไม่สวยเท่าเขา
ไม่เลยอะ
มัวตัวอะไรก็ไม่รู้
แต่มันถูกแล้วเราทำถูก
อ่ะเหลือแค่ท่าสวย
แต่ของเขาแม่งเขาแม่งไปไว ของเราแม่งยังช้ามันต้องไว
อ่า อ่ารอบสุดท้ายไหมเราให้ให้โอรับเน็ตก่อนหนึ่งสองสาม
ช้าแล้วช้ามาแล้ว
ฮึบ
ช้าไป
ทำไมมึงเทไปข้างหน้าวะ
พอละ
รอ
แต่ผมว่าถ้าถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆน่าจะทำได้
ฝึก น่าได้เขาน่าจะฝึกเยอะอยู่
โอเคถ้างั้นเราเอามาอันที่สองที่พลิกวันนี้เห็นไหมดูดีๆ พอเทียนมันดับ
What the hell are you talking about?
คุณสามารถจุดเทียนจากขวาน มันจริงหรือเปล่าผมอยากลองดู
จุด จุดเทียนจากอะไรนะ
จุดเทียนธรรมดา
จับควัน
จุดเทียนจากควัน
เฮ้ย
ก็เลยมันต้องปล่อยให้ควันขึ้นแล้วก็เราจุดควันปุ๊บแล้วดูว่าเทียนมันจะจุดได้หรือเปล่า
โอ้ยเอ้ยอันนี้ถนัดอันนี้ถนัด
เออแต่ว่า
นี่เก่งมากเรื่องไฟอ่ะ
อันนี้เราต้องเล่นข้างในเพราะถ้ามีลมแม้แต่นิดเดียว
มันจะใช้ไม่ได้
มันจะใช้ไม่ได้ใช่เราต้องการจะให้ควันขึ้นตรงป้าเราเข้าข้างในดีกว่า
ใช่ครับปะ เฮ้ย
โอเคลองจุดเทียนก่อนณตอนนี้เราปิดแอร์ปิดพัดลมมันคิดว่าไม่มีไม่มีอากาศเข้าหรอกนะ ลองดู
ณดินแดงร้างแห่งหนึ่ง
โอเค เราจะหาผีแล้ว
เรา อ๋อ
ไม่ใช่
เราไม่ได้เล่นเรื่องผีใช่ไหมเนี่ยนึกว่าเรา
โอเคเดี๋ยวสิ่งแรกเราดูว่าตอนที่เราเป่าไอ้ขวานมันจะขึ้นตรงหรือเปล่าลองดูว่าควันไปทิศทางไหนก่อนหนึ่งสอง เออมันมาฝั่งนี้แสดงว่ามีลมเข้านะ
ฮะ
ลมเข้าชัดเจนเลย เราเปลี่ยนห้องไหม เปลี่ยนห้องเข้าห้องเนทไหมน่าจะมีลมหนึ่งสอง อ้าว
อ่ะ
เออได้อยู่ โอเคจุดอีกที่หนึ่ง โอเคบอลต้องต้องแบบเปิดไฟชักรอเลยแล้วแบบขึ้นมาในขวานให้ได้
อ่า
พร้อมไหม ให้นึกสอง อืมไม่ทันแล้วเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง เอาใกล้กันไป
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ต้องขึ้นข้างบน โอเคหนึ่งสอง เออเออ มันเกือบ
มันหลบฟันไปไหน
ผมว่านะไอ้พัดลมนี้มันต้องเกี่ยวข้องเราต้องปิดไฟ เพราะว่าพัดลม เอามาเลยเอามาเลย เฮ้ยมันเข้าควันเต็มๆนะ เราโดนหลอกไหมใน TikTok หรือ
ใครทำได้บอกหน่อย
เออหรือว่า
หรือเราทำผิดวิธี
เนทลองเนทลองทำก่อนให้เนทลองทำก่อน
หรือว่ามันเป็นเทียนที่เราใช้แบบเทียนไม่ดีมั้ง
เออ
ไอ้ไฟมัน มันเข้าควันเต็มๆนะ อันนี้คือควันยังออกอยู่เห็นไหมในคลิปควันมันเป็นเป็นอย่างนี้นะเอาที่หนึ่งรอบสุดท้าย ผมว่า อ่าลองดู
หรือว่าต้องเร็วเร็วเลยดับแล้ว
ได้ ไม่เข้าเลย
เข้าควันเข้าเต็มๆเลยแต่
มันไม่ดูด
ต้องลงต่ำกว่านี้ไหมต่ำกว่านี้หน่อยลองต่ำ
เอ อ ตามคนนี้ก็มันจะติดแล้ว
เนี่ย ไม่ติด
นี่พร้อมพร้อมพร้อม มันทำอะไรไม่ได้ยอมแพ้เราทำอะไรผิดแน่เพราะผมเคยเรียนรู้ว่าควันที่ออกจากเทียน มันเหมือนเชื้อเพลิงที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไฟไหม้นั่นคือเหตุผลที่เราจุดได้
แก๊ส
เฮ้ย
อาจจะเป็นเทียนสีเหลืองหรือเปล่า
อาจจะเป็นมีความเป็นไปได้ถ้าใครรู้เขียนคอมเมนต์ข้างล่างว่าเราทำอะไรผิด
ใช่หรือ
อันนี้เรา
หรือเมื่อกี้เราดูคลิปไงเขามีแค่คนเดียวเว้ย
สอง
สองคนใช่ไหมอ่ะแสดงว่าเขามีแค่สองคนเราอยู่กันเยอะไปเว้ยไปออก
ใช่ จะทิ้งผมเหรอ
ไม่ใช่ทิ้ง
มา
ไม่ทิ้งไงทฤษฎี
มันทำได้
เนทลอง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 เดี๋ยวหลบ
เมื่อกี้เออลองคนเดียว
ขอขอบคุณบอลกับโอที่มาขายทฤษฎีว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่าก็
สรุปสรุปอันแรกอะทำได้ไออันที่ที่เล่นกับพี่โอ๋อะทำได้
ทำได้แต่น่าจะต้องมีคนคนเก่งทั้งสองคน
ได้ ใช่
อ่า
ต้องฝึกกันหน่อย
ส่วนอันเนี้ยไม่
ผม
ยังไม่รู้ต้องรอเทียนใหม่
เอาจริงนะผมผมคิดว่ามันทำได้
ทำได้
แต่นั่นแหละเทียนเราก็พลาดเองแต่ไม่เป็นไรถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง
ผมว่าทำได้
My Mate Nate และช่อง
The Snack นะครับผม
เราจะเจอกันกับคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ